นอกจากจะหยิบละครทรายสีเพลิงมารีเมคอีกครั้งนะคะ ยังดึงพระนางอย่างปอณัฐวุฒิกับชมพู่ กัน งานนี้ผู้จัดจ๋ายศสินีเลยถูกมองว่าหักหน้าบิ๊กบอสคุณแดงหรือเปล่า เพราะถือว่าเป็นการนำเอาอดีตนักแสดงแถวหน้าจากวิกหมอชิตมาพบกันเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็อย่าไปมองอย่างนั้น ถ้า ตายจริงคือเขามาอยู่ช่องเขาตอนนี้พี่พี่ไม่ได้มองพี่ไม่ได้มองว่าเป็นช่องไหนแล้วพี่รับรู้แค่ว่าพี่ป๋อกับชมพู่เนี่ยอยู่ครอบครัวละครช่องสามกับเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะโคจรมาเจอกันมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะเหมาะกับทั้งสองคนก็เลยก็เลยได้โอกาสมาเจอกันพี่ว่าคุณแดงเองก็ไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกไม่พี่ว่าโดยตัวคนทำงานไม่มีใครคิดอย่างนี้นะคุณแดงเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่พี่เชื่อว่าต่อให้คนทำงานไม่อยู่ช่องไหนก็ต้องเคารพนะคะ
โดยทรายสีเพลิงในเวอร์ชันนี้นะคะจะดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเวอร์ชันของพี่หมิวลลิตา แต่ก็ยังคงแกนหลักของบทประพันธ์ไว้เหมือนเดิม ซึ่งถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเปิดกล้องในช่วงเดือนสิงหาคมปีหน้าเลย ส่วนเรื่องราวจะออกมาเข้มข้นแค่ไหนก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ